อะหน้าตลกมากเลย ดูมันทำหน้าทำตาดิไหม มันตลกมากเลยดู
เพิ่งตื่น
<laughs> ก็ตลกอ่ะ หน้าหน้าตาตลกอ่ะ
หนูเพิ่งตื่นครับ
ดูหน้าตามันดิ ดูดิทำปากแลบๆแลบๆอยู่เลย
ปากเขียนก็แป๊บเงียบๆอยู่เนาะ
เออ นี่ เออ กินข้าว เออ
แล้วไปหายใจอะไรขนาดนั้นฮะ
หายใจใหญ่เลยหายใจแรงเลยเป็นไร
<laughs> แล้วเป็นอะไรหายใจอะไรขนาดนั้น
ฮะเป็นไรหายใจแรงจังเลย ฮะ
หึ
จ้องอะไรเนี่ยดูซาอุนจ้องแม่ทำกับข้าวเนี่ยแม่ปั่นข้าวให้ซาอุนเนี่ย
ไว้ใส่หมูให้
อืม
ข้าวต้มหมู
เนี่ยข้าวต้มหมูเนี่ยเอา ฮะ กดเลย เนี่ยแม่ทำข้าวต้มให้กินเนี่ย
ต้มหมู ต้มหมูครับ เรากินข้าวต้มหมูครับ
ปั่นเลยเนี่ยเนี่ยกับข้าวซาอุนมันเนี่ย
ข้าวต้มหมูครับข้าวต้มหมูครับผม
ปั่นปื๊ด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 เลยซาอุนพ่อมาหาซาอุนเนี่ย ตอนเที่ยงครับเริ่มจมไม่เลิกงาน เดี๋ยววันเสาร์ครับ ปั่นข้าวให้ซาอุนกิน เอาร้องเฉยเลย เอาร้องเฉยเลย
เสียงดังเสียงดัง
เป็นไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าหยุดแล้ว
หนูไม่ชอบเสียงดังเนาะ
เออ
หนูไม่ชอบเสียงดัง มันไม่ชอบเสียงดังหนูอะไรก็แล้วแต่
เออพูดแรงก็ไม่ได้
อืมไม่ได้ไม่ได้
พูดเสียงดังคือไม่ได้เลย
อืม ได้
อ่าไม่เป็นไร
เสร็จแล้ว
เออไม่เป็นไรเสร็จแล้ว อ่ะอ่ะร้องไห้ร้องไห้ เอ๊ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาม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 า มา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา มามาเออเป็นไรครับเออเป็นไรโอ้ หอมคนเก่งกันเนอะเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปไปไหมไปไหมออกมาไหมออกมาไหม ออกมาไหมออกมาไหมออกมาไหมโอ้ยหอมคนเก่งกันเนี่ยคนเก่งซาอุเนี่ยเห็นไหมร้องไห้
นัวมากเลยใส่หมูมันนัวมากเลยหมู
นัวอะไรหมูเนาะ
ข้าวต้มหมูแบบเหมือนเหมือนพวกรสดีอ่ะ
ใช่ไหม ไปใกล้เลย ไปใกล้เลยมา
อร่อยมากเลยข้าวซูนอร่อยมากเลยครับมากินข้าวมามา
มา มา มากินข้าวกินข้าวมากินข้าวมา กินข้าวมะ
ข้าวครับข้าวครับ
สวยครับ นะเป็นไรร้องไห้ตาแดงเลย ซาอูเป็นไรครับอูไม่เป็นไรนะอูไม่เป็นไรนะครับซาอู อ่าน้อยของพ่อเนี่ยเป็นไร ฮะตื่นแล้วเหรอ ฮะตื่นแล้วเหรอ ซาอูตื่นแล้วซาอูไม่ร้องไห้นะเนี่ยเนี่ยให้แม่ป้อนเนี่ยให้แม่นี่กับข้าวซาอูครับ นี่ ข้าวซาอูครับอุ้ย เนี่ยกินข้าวเหรอเอาเอามามามานี่ กินไหมเอานี่กินดูกินดู
เพื่อนอะไรเพื่อนมันเพื่อนหน่อย
กินดู โอ้กินเก่งจังเลยเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหม เฮ้ยอร่อยจังเลยเอาอีกคำนึง
พัดลมนะยิง
อีกคำนึง
ยิงเป็น
อีกคำนึงอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ปิดพัดลมก่อน
เอออร่อยไหมครับ อร่อยไหม เออโอ้ยโอ้ยแม่ใส่ให้เอาแม่ใส่ให้อ่ะ
ไปกินสิ
เอามามามาชิมเลยคำนึง
นัวนะข้าวต้มหมูนัวเลยนะหมูนัวเลยนะ
ซาอูเก่งจังเลย อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมหมาน้อย หมาน้อยซาอูอร่อยไหม เอากินไหมโอ้อร่อยชอบใจเหรอเนี่ย
อร่อย้
ชอบเหรอโอ ชอบใจเลยกินเยอะเลยเนี่ย ดูมองหน้าแม่เลย
อืม
ให้แม่ป้อนให้แม่ป้อน อ่ะ อืม อร่อยมากเลย
ปั่นเยอะไปไหม
นี่อร่อยมากเลยนะซาอูน่ะ อืม อืมเอ้าเก่งจังเลย หมาน้อยเก่งจังเลยครับ นะเก่งจังเลยเนาะ
อืม
อืมเก่งจังเลยนะกินข้าวได้เยอะเลยหมาน้อยอ่ะ ข้าวได้เยอะเลยหมาน้อยอ่ะ
อืมอะไรหรอ
หืม หืม
อร่อยครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อร่อยครับ
กินข้าวเที่ยงโอ้ย
ได้แล้ว
กินข้าวเที่ยงน่ารักจังเลย หืม น่ารักจังเลยอ่ะ เจ้าอูน่ะฮะ มีตาใสเป้งเลย
อืม
เออ ไม่เป็นไร กินข้าวเลยตื่นมาก็กินข้าวเลย
อืม
ร้องเงื้อเลย เอากินเก่งจังเลยนะโอ้ยไม่งอแงเลยกินเก่งจังเลยเนาะ
อืม อืม
อืม เออเออ เออ ฮะ ไม่ร้อง ไม่เอาเลยหอย
หืม
อะไรไม่รู้
เอาอยู่มันไม่ชอบนั่งให้มัน
ไม่ชอบนั่งใช่ไหมทุกคน
ไม่ชอบนั่งไม่ชอบนั่งไอ้ตัว
เอาไปเอาไปเอาไม่นั่งก็เอาไป ใครตด ใครตด
ใครล่ะ
ใครตด
ใครตดล่ะ
ใครตด ซาอุนตดเหรอ
อืม ทั้งกินทั้งตดนะ
<laughs> ทั้งกินทั้งตดนะซาอุน เฮ้ยทั้งกินทั้งตดเลยเหรอ ฮะ เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
ปวดขี้
ขี้เลยมั้ง
ลักษณะคือปวดขี้อย่างเงี้ย
ทั้งกินทั้งขี้เหรอ
ทั้งกินทั้งขี้เอา
อ๋อเอาไปฮะ
เอา ปวดขี้แล้วค่ะเนี่ยคือปวดขี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ปวดขี้อย่างเงี้ย เนาะ
อ่า อืม
งืองืองือ งืองือ
อืม อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมครับซาอุนอร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมมาน้อย มาน้อยซาอุนอร่อยไหมอร่อยเหรออยากคุยเหรอ อยากคุยกับพ่อเหรอ ฮะ เดี๋ยวซาอุนกินข้าวครับเนี่ย ป้อนข้าวให้ซาอุน ถ่ายคลิปกับซาอุนเนี่ย ไหมมาน้อยเนี่ย มาน้อยออกกล้องออกกล้องจับไหม จับไหม จับไหม จับไหม
อืม
บายบายกล้องก่อนพ่อจะปิดละบายบายกล้องก่อน
ไม่ครับบ๊ายบายครับ
บายบายครับ ฮะบายบายแล้ว
บ๊ายบายครับ อืม